ไอ้ชอบก็เดินขึ้นมากับพี่พลเกตแก้วเขาก็เดินไล่หยอกกันมาเลยเขาก็พูดภาษาโคราชนะใครขโมยน้ำกูกินกูจะเตะแม่งเลยกูเอายากลำบากขนาดนี้คอยดูเถอะใครมันขี้เกียจลงไปเอาน้ำกูจะเตะแม่งนะเขาคุยกันเขาหยอกไล่หยอกกันมาเพื่อนฝูงนะผมก็สวนไปผมก็พอดีมันเป็นทางทางลาดชันผมก็ลงไปปุ๊บแต่ผมก็หันมามองอยู่นะไอ้ชอบก็เบี่ยงออกซ้ายเลยพลนี่เบี่ยงเบี่ยงออกขวาเพราะว่ามันเป็นต้นตะเคียนใหญ่มันบังอยู่ไงขานี่ก็เบี่ยงออกขวาไปบังต้นต้นตะเคียนไว้ไอ้ชอบก็มาเลย ปุ้มเลยโอ้โห สนั่นหวั่นไหวเลยระเบิดกบกระโดดคือระบบกบกระโดดเนี่ยเวลาเราไปเตะสายสะดุดมันเนี่ยอันนี้มันเป็นไอ้เอาเถาวัลย์มัดนะครับพอเตะปุ๊บมันจะโดดขึ้นมาประมาณเมตรหนึ่งระดับเอวผมเนี่ยมันจะแตกสาดกระจายรัศมีมันประมาณห้าสิบเมตรมันจะสาดกระจายไปเลยผมนึกว่าเวียดนามยิงปืนใหญ่ใส่ผมผมก็ทิ้งลงตัวหมอบเข้าไปในซุกในไอ้ไอ้มันเป็นโขดหินนะผมก็ซุกอยู่ผมรอลูกที่สองเพราะว่าถ้ามีลูกหนึ่งลูกที่สองตามมาเนี่ยลูกที่สองลูกที่สามลูกที่สี่ตามมาแน่นอนผมก็หมอบอยู่สักพักนึงเสียงเอะอะโวยวายเว้ยเว้ยเว้ยเฮ้ยมันไม่ใช่นี่หว่าผมบอก